ตัวที่เราต้องการเนี่ยก็คือเจ้าตัวไททานิกกันนั่นเองนะฮะ <laughs> ได้คอแก oh my god ทุกคนเราได้ถึงเจ้าตัวไททานิก
金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，转个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回2岁了，转个当朝，金钱看齐，墙上写着
เอาละครับน้องๆอยู่พี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเอง
秦香莲的30。
แล้วตอนนี้ทุกคนเราอยู่ภายใน map หนึ่งนะฮะที่มีชื่อว่า Pet Simulator X Fake กันนั่นเองครับน้องๆ โดยที่วันนี้นะครับทุกคนเรามาเล่น map ปลอมนะฮะเพื่อที่เราเนี่ยจะทำการขี่เจ้าตัวไททานิกกันนั่นเองแล้วเรามาลองดูดีกว่าทุกคนว่าตัวไททานิกที่เราจะได้กันนะครับน้องๆมันคือตัวอะไรได้กันน้องๆพร้อมแล้วเราไปลองดูกันเลยดีกว่าครับ
เดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับน้องๆ พี่มีร้านสุด exclusive มาฝากน้องๆกันนั่นเอง นั่นก็คือขั้นเทพเกมออนไลน์ Store Center โดยทางร้านมีบริการเกมออนไลน์แบบครอบคลุมทั้ง ID เกม เติมเกมออนไลน์ item code และอื่นๆอีกมากมาย และมีบริการกล่องสุ่มไก่ตันเริ่มต้นเพียง 11 บาทเท่านั้นครับน้องๆ รวมไปถึงมี ID เกม Roblox Map Blox Fruits เช่นกันมีให้น้องๆเลือกมากกว่า 8 กล่องเลยทีเดียว รวมไปถึงมี game pass rate 9ไม่ว่าจะเป็น map King Legacy และ map Shindo Life ราคาย่อมเยามีบริการออนไลน์รวมไปถึงขาย ID เกมอื่นๆด้วยนะครับน้องๆ ติดตามร้านค้าได้แล้วที่ Facebook Fanpage ขั้นเทพช็อปและ www.ขั้นเทพ.in.th ครับ
แต่อย่างแรกเลยครับน้องๆเขาบอกให้เราทำการ pick your pet นะฮะทุกคนให้เราทำการเลือกสัตว์เลี้ยงเหรอครับน้องๆถ้างั้นนะครับทุกคนเราทำการเลือกเจ้าตัวคอกี้ละกัน pick มาเลยทุกคนโอ้ย น้องเราน่ารักจัดเลยทุกคนแต่ดูเหมือนกับว่าน้องเราน่าจะยืน AFK ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆเพื่ออะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันทุกคน Oh my god อะไรกันครับเนี่ยทุกคนมันมีตัวไททานิกแบบเยอะมากเลยทุกคน1 2 3 4นะไอ้ด้านหลังนี่มันเกี่ยวด้วยเนี่ยทุกคน <laughs> มีตั้ง5ตัวเลยทุกคนโอ้โหเฮ้ยแล้วดูเหมือนกับว่าตอนนี้นะครับน้องๆตัวละครเรานะครับทุกคนมันจะทำการเดินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอ้ยมาแล้วมาแล้วทุกคนอุ้ยด้านนี้ก็มี monkey ด้วยทุกคนโอ้โหผมอยากทราบเหมือนกันครับน้องๆว่าพวกนี้เนี่ยมันเอาสัตว์เลี้ยงมาจากไหนนะฮะโอเคเดี๋ยวเราลองดูดิทุกคนอันนี้เรารับ random ไม่ได้ใช่ไหมโอเคแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเป็น Exclusive Shop ล่ะทุกคนโอ้ 5B เองทุกคนตอนนี้นะครับน้องๆเราเนี่ยมีเพชรมากกว่า 125B กันนั่นเองนะครับน้องๆ โอ้โหแล้วมี exclusive เยอะมากทุกคนมีทั้งตัว balloon egg Titanic egg นะทุกคนโอ้โห ให้ตายเลยครับน้องๆเจอในรูปแบบนี้นะครับน้องๆยังไงเนี่ยเราต้องทำการรีบกดอย่างแน่นอนนะฮะโอ้โหทำไมบูธมันเยอะมากเลยวะทุกคนโอเคโอเคถ้างั้นนะครับน้องๆเราจะทำการซื้อเจ้าตัว Exclusive Balloon Egg ก่อนละกันนะฮะโอ้ 25B โอ้ถูกจังเลย เราสามารถทำการซื้อได้แบบรัวๆเลยนะครับน้องๆเราทำการแบ่งสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะฮะทุกคนโอเคแล้วก็อันนี้เพิ่มไปนะฮะทุกคนโอ้เหลือ 23B แล้วทุกคนเราไม่สามารถซื้อได้แล้วนะครับน้องๆแต่ว่าไม่เป็นไรครับทุกคนเราจะทำการกดซื้อนะฮะเท่าที่เราเนี่ยสามารถทำการกดได้นะฮะ 9.5B หรอทุกคนโอเคเอาด้านบนไปก่อนละกันนะฮะทุกคนตอนนี้เราเหลือแค่ 4.5B เท่านั้นแล้วนะครับน้องๆโอ้โหเฮ้ยมีร้านค้าด้วยหรอใช่ไหมทุกคนมันมีร้านค้าอยู่ตรงนี้ด้วยนะแล้วเราใช้เพชรไปเยอะมากเลยอะทุกคน โอ้ยพวกนี้ก็เป็นสัตว์ปกติทั่วไปนะครับน้องๆโอเคตอนนี้นะครับน้องๆเรามีในส่วนตัว exclusive เนี่ยแบบเยอะมากๆเลยนั่นเองนะฮะถ้าเกิดเราทำการตัดเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงออกไปใช่ไหมทุกคนถ้าเกิดเราทำการพิมพ์ว่าเป็นเจ้าตัว egg กันทุกคนลองพิมพ์ว่า egg นะฮะวุ้ยเรามีเยอะจัดๆเลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าครับน้องๆว่าเราเนี่ยจะเปิดแล้วได้อะไรกันออกมานะฮะเอาตัวแรกก่อนเลยทุกคนนี่เปิดทีละ8ไปเลยทุกคนดูดิว่าจะได้อะไรทุกคน Oh my god Holy shit ให้ตายเลยทุกคนเอ้ยมีคน trade ให้เราอะครับน้องๆเราลองรับ trade ดูก่อนดิทุกคนไหนวะทุกคนเมื่อกี้พี่ว่าพี่รับ trade แล้วนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้นะครับน้องสิ่งที่เราได้มานะครับทุกคนเราได้ในสิ่งที่ตัวบอลลูนมาด้วยนะครับเป็นเจ้าตัว balloon dragon กันนั่นเองครับน้องๆโอเคอันนี้ต้องทำการถอนก่อนเลยทุกคน เข้ามานี่สัตว์ยักษ์เลยเนี่ยทุกคนอะไรมันจะโชคดีมากมายขนาดนั้นอะฮะตอบ yes ไปทุกคนดูดิทุกคนว่าเขาจะทำการ trade ให้อะไรให้กับเราตอนนี้เขามีเพชรอยู่ประมาณ 125B เลยนะครับน้องๆ มันจะ trade อะไรกับเราวะน่ะทุกคนโอ้โหถ้างั้นนะทุกคนเราให้เจ้าตัวคอกี้แทนไปละกันนะฮะน้องๆเผื่อแบบว่าเขาต้องการเจ้าตัวคอกี้นะฮะเอ้ยเขา cancel ไปแล้วว่ะทุกคนเฮ้ยไม่เป็นไรครับน้องๆเดี๋ยวเรามาทำการเปิดเพิ่มกันดีกว่านะฮะพิมพ์ไปทุกคนว่า egg นะฮะทุกคนไหนดูดิทุกคนเปิด8ฟองเหมือนเดิมทุกคนดูดิว่าเราจะได้อะไรนะฮะโบ๊ะไปหนึ่งที โคตรเกลือนะทุกคนโอ้โห นี่ขนาดแบบ map ปลอมนะครับน้องๆ map ปลอมนี่เรายังเกลือมากขนาดนี้นะไม่อยากจะนึกเลยทุกคนว่า map จริงจะขนาดไหน Oh my god โอเค เฮ้ยอันนี้เหลือ2ฟองแล้วทุกคนค่อยๆเปิดไปละกันนะฮะโอ้ ให้ตายเลยครับทุกคนดูเหมือนกับว่าเราจะกินเจ้าตัวเล็กเนี่ยแบบเยอะมากๆเลยนะครับน้องๆเอ้ยแต่ว่าไอ้ตัว exclusive egg เหลือ1ฟองทุกคนทำการเปิดไปก่อนละกันนะฮะถามจริงทุกคนเราจะไม่ได้เจ้าตัวไททานิกเลยเหรอครับน้องๆ ไม่ได้เจ้าตัวไททานิกเลยนี่ผมว่าผมเป็นเครียดเนี่ยทุกคนให้ตายเถอะนะฮะโอ้ ยได้สัตว์ยักษ์ทุกคนโอ้ยมีคน trade ให้เราอีกแล้วสวัสดีครับน้องชายนายจะส่งอะไรให้เราอ่ะไหนลองส่งมาดิว่านายจะส่งอะไรให้เราเราสามารถทำการรับของด้านบนได้ด้วยนะครับน้องๆซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะเอ้ยเขาจะส่งไอ้ตัว cat ให้เราอ่ะทุกคนตอบ yes ไปก่อนเลยแล้วกันนะฮะคือแบบว่าพร้อมปะทะมากๆเลยครับน้องๆ โอเค ด้านบนเราสามารถทำการรับได้นะฮะทุกคนโอ้ได้บูทด้วยทุกคนเราได้เพชรด้วยเนี่ยทุกคนว้าสุดยอดไปเลยทุกคนแต่ประเด็นคือแล้วเราจะเอาเพชรที่เหลือมาจากไหนล่ะครับน้องๆว่าตอนนี้ทุกคนเราเหลือแค่ประมาณ 4.5B เท่านั้นนะครับน้องๆมาเดี๋ยวเรามาทำการเปิดเพิ่มกันดีกว่าทุกคนเปิดไปแบบ8ฟองจุกๆเลยนะฮะดูดิโบ๊ะไปหนึ่งทีโอ้ my god เปิดได้อะไรวะเนี่ยทุกคนโอ้โหเปิดทีละ3มาแล้วกันครับน้องๆดูดิโบ๊ะไปหนึ่งทีโอ้โห ตัวไก่ทั้งนั้นเลยครับน้องๆให้ตายเด้อนะฮะเปิดเพิ่มโบไปหนึ่งทีโอ้โหกล่องเชนนะฮะทุกคนเยอะแบบมากๆเลยนะฮะและเราก็ได้เจ้าตัวฟองสุดท้ายมาด้วยนั่นเองนะฮะดูทุกคนดูได้ว่าได้อะไรอุ้ย ไม่ตายเลยครับน้องๆเจ้าตัวไททานิกนี่ถือว่าไม่มาหาเราเลยนะทุกคนอันนี้เนี่ยถือว่าเลยที่แย่มากๆเลยนะไม่เป็นไรครับทุกคนถ้างั้นนะครับน้องๆเราจะทำการใช้เจ้าตัวสัตว์ยักษ์ทั้งหมดเลยละกันนะฮะนี่ไงทุกคนรู้สึกว่าสัตว์ยักษ์ที่เราได้มานะครับน้องๆอุ้ยได้มาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับน้องชายเดี๋ยวกันนะทุกคนได้มา7ตัวนะทุกคนอุ้ยได้มาเยอะอยู่ทุกคนแต่ถามจริงทุกคนทำไมเราถึงไม่ได้เจ้าตัวไททานิกนะฮะแล้วประเด็นเลยครับน้องๆเราจะเอาเพชรเพิ่มเติมมาจากไหนนะนี่คือสิ่งที่ผมเนี่ยคาใจนะทุกคนแล้วภายในเกมนี่ดูเหมือนกับว่าจะเป็นเกมที่คุณภาพมากๆเลยนะไม่ต่างจากตัว Official เลยทุกคน <laughs> ตัว Official นี่ก็อาการหนักประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับน้องๆเอาเดี๋ยวกันนะทุกคนเราค่อยๆวิ่งมานะฮะทุกคนโอ้มีอัปเกรดทุกคนมีเอาของออกอุ้ยเดี๋ยวกันนะทุกคนรู้สึกว่าเราสามารถทำการ trade อะไรได้ไหมไม่ได้เลยว่ะทุกคนโอเคไม่เป็นไรครับน้องๆถ้างั้นเนี่ยเราจะทำการถอนออกมาก่อนละกันนะฮะนี่ไงทุกคนสัตว์เราเดินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเอาจริงแล้วเนี่ยพี่ก็อยากได้สัตว์ยักษ์บ้างนะครับน้องๆแต่ดูทรงแล้วพี่คิดว่าเราน่าจะไม่ได้แน่ๆเลยนะแล้วประเด็นคือ damage เราไม่มีเลยนะครับน้องๆโอ้โห ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะทำการกดซื้อเพชรได้ไหมทุกคนเนี่ยนะถ้าเกิดให้เราทำการกดซื้อเพชรเนี่ย diamond ทุกคน diamond ไม่ได้ว่ะทุกคนแล้วประเด็นคือการซื้อแพ็คนะครับน้องๆเราจะต้องใช้ประมาณ 5B เป็นอย่างต่ำกันนั่นเองแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนเรามีแค่ 4.5B เท่านั้นนะครับน้องๆโอ้รู้สึกว่ามีร้านค้ามาใหม่นะฮะทุกคนโอ้ยอันนี้ซื้อได้รัวๆเลยนี่หว่าทุกคน <laughs> แล้วเราจะซื้อมาทำไมผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับน้องๆแต่เอาเป็นว่าเราจะมาทำการถลุงมันซะส่วนใหญ่เลยนะครับน้องๆอู้ไม่พอทุกคนถ้าเกิดพอนี่เราสามารถทำการซื้อตัวถัดไปได้เลยนะครับน้องๆซึ่งเป็นสัตว์ยักษ์ซะส่วนใหญ่เลยนั่นเองนะฮะตอนนี้ damage เราเท่าไหร่ละครับน้องๆเรามีอยู่ประมาณ 4.57Q กันนั่นเองนะครับน้องๆดูดิทุกคนถ้าเกิดสมมติว่าเราทำการปลดล็อกไปในแต่ละด่านแต่ละด่านเนี่ยเราจะสามารถไปถึงด่านสุดท้ายภายในโวนี้กันได้หรือเปล่านั่นเอง และตอนนี้นะครับน้องๆเรามาถึงด่านสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็มีคนครับทุกคนชื่อว่า Test D001 นะครับน้องๆทำการให้เพชรเรานะฮะ 250B กันนั่นเองครับน้องๆโอ้โห เห็นแบบนี้นี่พี่ต้องรีบรับอย่างรวดเร็วเลยนะฮะพี่คิดว่านะครับน้องๆรอบนี้เนี่ยเราได้ตั้งขี่เจ้าตัวไททานิกอย่างแน่นอนนะฮะโอ้ 254B กันเลยทีเดียวนะครับน้องๆเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาทำการซื้อเพิ่มกันดีกว่านะฮะเอาตัวไหนดีอ่ะทุกคนเอาเป็นเจ้าตัวบอลลูนแล้วกันนะฮะโดยที่เรานะครับน้องๆจะทำการซื้อเจ้าตัว10ฟองเนี่ยไปแบบเรื่อยๆนะฮะจนกว่ามันจะหมดเลยนั่นเองนะฮะและเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าทุกคนว่าเกิดเราเนี่ยทำการเปิดหมดเลยนะครับน้องๆเราเนี่ยจะได้ในสิ่งเจ้าตัวไททานิกกันบ้างหรือเปล่านั่นเองนะฮะและตอนนี้นะครับน้องๆเราเนี่ยได้ทำการใช้ในสิ่งเจ้าตัว boost เพิ่มเติมด้วยนั่นเอง รอบนี้นะครับน้องๆยังไงเนี่ยเราต้องได้แน่นอนนะฮะทุกคนโอ้โหนี่กดซื้อไปเยอะมากเลยเนี่ยทุกคนเหลือประมาณ 50B นะฮะทุกคนโอเคกดซื้อเพิ่มไปอุ้ยเหลือ 25B อ่ะทุกคนเราขาดอีกแค่ประมาณ 5M เท่านั้นนะครับน้องๆเราก็จะกดซื้อเจ้าตัว 10 ฟองได้นะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรครับน้องๆเราทำการซื้อ 3 ฟองเพิ่มเติมไปละกัน 3 ฟองนี่พี่คิดว่ายังไงเราก็ต้องซื้อได้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ 5B เพิ่มไปอีกสัก 2 ฟองอะไรประมาณนี้นะครับน้องๆโอ้โหแค่นี้เนี่ยถือว่าเป็นที่ easy มากๆเลยนั่นเองยังไงเจ้าตัวไททานิกเนี่ยทุกคนเราต้องได้ขี่อย่างแน่นอนนะฮะดูนี่ทุกคนว่าเรามี boost อะไรเพิ่มเติมบ้างนะฮะนี่เราทำการเปิดเพิ่มไปแล้วเปิดเพิ่มไปแล้วนะครับน้องๆแล้วก็สมมุติว่าเป็นเจ้าตัว game pass ล่ะทุกคนรู้สึกว่าเกมนี้จะไม่มี game pass ให้เรานะครับน้องๆเพราะมันเนี่ยทำการเปิดให้เราแบบอัตโนมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะโอเคทุกคนถ้างั้นนะครับน้องๆเดี๋ยวเรากลับไปที่ shop กันเลยดีกว่านะฮะหาสักจุดหนึ่งดีกว่าครับน้องๆที่เราเนี่ยจะทำการเปิดมันนะฮะอยู่ด้านบนก็ดีนะทุกคนดีไม่ดีนี่โชคอาจจะอยู่ด้านบนนี้อะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะฮะนี่เปิดด้านหน้านี้เลยทุกคนเรามีเท่าไหร่วะเนี่ยทุกคนดูจากทรงแล้วนะฮะ อย่างเยอะทุกคนประมาณ 95 ฟองได้เลยนะครับน้องแล้วเปิดไปทีละ8ทีละ8เนี่ยเปิดประมาณ 10 รอบนะครับน้องๆยังไงเนี่ยเราก็ต้องได้อย่างแน่นอนเดี๋ยวเรามาลองดูกันทุกคนว่าเราจะได้นะฮะหรือว่าไม่ได้กันนั่นเองนะฮะเปิดไปแล้วนะ8ฟองอ่ะทุกคนแต่ว่าเกมค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ช้ามากๆเลยนะคือแบบมันค่อนข้างจะ slow motion มากๆเลยนั่นเองนะครับน้องๆว่าแต่ว่ามันไม่เห็นจะขึ้นมาเลยวะทุกคน ค้างไปแล้วทุกคนโอ้โห เกมคุณภาพเนี่ยไม่ต่างจากตัว Official เลยนั่นเองนะฮะโอ้ my god โอ้โหแต่ก็ยังไม่ใช่เจ้าตัวไททานิกนะครับน้องๆว่าตัวที่เราต้องการเนี่ยก็คือเจ้าตัวไททานิกกันนั่นเองนะฮะ ได้ของแก oh my god ทุกคนเราได้เจ้าตัวไททานิก มันบ้ามากทุกคนโอ้โห เราได้ถึงตัวไททานิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆให้ตายเถอะนะเปิดแป๊บเดียวเองอะทุกคนโอ้โหข้อความนี้ขึ้นมาแบบรัวๆเลยนะครับน้องๆว่าเราเนี่ยได้ถึงตัวไททานิกนะฮะอยู่ไหนนะทุกคนตัวไททานิกของเรานะฮะทุกคนนี่นะทุกคน Exclusive Titanic Balloon Monkey Pet กันนั่นเองนะครับน้องๆไหนนะ สุดยอดเลยอะทุกคนขี่ได้ไหมทุกคน สุดยอดทุกคนโอ้โห ไม่ต้องเปิดครบ100ฟองนะครับน้องๆเราก็ได้สินตัว monkey เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะและแน่นอนคือ map ปลอมนะทุกคนสำหรับเจ้าตัว Pet Simulator X กันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้ทุกคนอย่าลืมไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมเพื่อตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดดิ่งช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็วันนี้ทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip a tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly like, but up here, I see rappers lying, dark roads, high.